โอเคขอบอกก่อนแล้วกันนะ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น ซื้อมาใช้เอง ลืมบอก คือเพิ่งตื่นแล้วคือแบบโอเค รับของเสร็จรีวิวถ่ายจบ <laughs> คิดอยู่แค่นี้ไงจริงก็มาตัดต่อด้วยแหละ โอเค ก็โอเคครับกลับสีกันด้วยนะยกผมนะโอเคเกมกับอาการเพิ่งตื่น <laughs> โอเค ก็ของมาส่งละ ก็เพิ่งตื่นแล้ว ไม่มาส่งตอนกูตื่นพอดีเป๊ะก็ของที่สั่งไว้ก็มาสักทีจาก J&T โอเคเดี๋ยวขอไปแกะมันอีกนิดนึงแล้วกัน คงไม่ตีของกลับแล้ว โอ้โห J&T ไอเวนเอ้ย แม่ง กล่องบูบอจริงจังวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอเอามือวิธีการใช้งานมาด้วย ซึ่งไม่ต้องอ่านหรอก แล้วดูโห J&T มึง โอ้ยเนาะ เพิ่งแกะสดๆนะเพิ่งรับของเมื่อกี้ด้วย ก็ฝากหน่อยแล้วกัน J&T เป็นสีขาวนะครับที่สั่งมาข้างหลังเป็นสีอะไรก็ช่างมัน แต่สั่งสีขาวมา โอ้โห รับได้ ก็ไม่ได้แย่อะไร โอเค โอ้ หนักนะ มีน้ำหนักนะ ตัวเคสเนี่ย ก็หนักอยู่นะ โอเค เดี๋ยวแกะตรงนี้กันเลยนะครับผมหูฟังน่าจะอยู่ข้างนอกตั้งแต่แรกใช่ไหม โอเค เดี๋ยวขอดึงเตียงก่อนแล้วกัน ก็เป็นเวอร์ชัน5.0 น่าจะเป็นเวอร์ชันบลูทูธหรือสักอย่าง ซึ่งมีมือเดียว ก็ฝากหน่อยแล้วกันนะ J&T ข้างหน้าอย่าหาทำ <laughs> ส่งของช้าเลยยังจะมาเป็นแบบนี้อีก ก็ดีที่ของไม่เสียหายนะ อย่างแรกเลย เดี๋ยวขอใส่กลับไปในเคสกัน โอเค พอใส่กลับไปในกล่องเราโห LED สว่างจัด <laughs> สว่างจัดเลย ก็แบตที่อยู่ข้างในตอนนี้เป็น 58 เนาะไม่รู้ว่ามีใครเห็นหรือเปล่า ไอเวน จนกล้องไม่โฟกัส <laughs> คือมัน57อ่ะ เมื่อกี้58เมื่อเพิ่ง57เมื่อกี้ โอเค ผมก็คงไม่ปล่อยชาร์จหรอกมั้ง เดี๋ยวลองใช้ดูนิดหนึ่งก็ได้ ก็ดูโหแล้วดู J&T มึง กล่องมาแบบนี้ เหนียว ก็สายชาร์จเป็นไมโคร USB ใช่ แล้วก็มีคู่มือวิธีใช้งานข้างในด้วย แล้วเขาก็บอกเนาะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วกัน คู่มือการใช้งานเวลาฟังเพลงหรือดูวิดีโอ กดหูฟังข้างซ้ายหรือข้างขวาหนึ่งทีเพื่อหยุด และหยุดแล้วก็เล่น ทั้งหยุดทั้งเล่นอ่ะ โอเค คือทั้งสองข้างก็เหมือนกันหมด อ๋อ เพลงก่อนหน้านี้ก็ซ้ายสองครั้ง เพลงก่อนหน้านี้กดสามครั้งลดเสียงเพิ่มเสียง โอเค ก็มีจุ ไซส์ M แล้วก็ไซส์ S ใช่มาตรฐานอยู่ละโอเคแต่ตัวนี้ถือว่าดีนะที่แถมมาให้ แต่ก็อ่ะไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้จริงจังก็มีนี่ อันนี้เอาไว้ผมต้องใช้ต่อ แล้วก็นี่เลยมาเป็นถุงอันนี้ก็กล่องก็ยับสิครับ ผมนึกว่าจะมาเป็นวัสดุนะแต่ว่าแม่ง ต้องหักเยอะอยู่หักเยอะอยู่ เดี๋ยวผมขอไปใส่รีวิวแบตอ้าวแล้วก็แบตในตัวเคสนี้ 2,000 มิลลิแอมนะ หูฟังก็ค่างละ50แอม50 มิลลิแอม โอเค มันชาร์จได้หลายรอบไหมก็หลายรอบอยู่แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่ละ แต่จริงอยากได้สีดำอ่ะแต่สั่งสีขาวไปเพราะว่ามัน flash sale พอดีเป๊ะ <laughs> โอเคจุครั้งหน้าแกะได้หนอหูฟังกันน้ำเขาบอกว่ากันน้ำด้วยเดี๋ยวอันนี้อยากลองว่ะ โอเคมีพอร์ตไมโครแล้วก็พอร์ต USB A เนาะ โอเคมาตรฐานจะละ จริงไม่ต้องใส่จุกแบบนี้มาก็ได้นะ <laughs> ปิดยากเก็บยาก โอเค ข้างในก็จะเป็นตอนกำลังชาร์จนะผม แต่ LED แรงจริง โอ้48เหรอ อันนึกว่าโอ้โหแบตมึงไหลเป็นน้ำเลยเว้ย เฮ้ยแบตมึงไหลเป็นน้ำเลยจาก58ใช่ไหมตอนแรกเหลือ48เชื่อคือแม่งไหลเป็นน้ำ46แล้ว นี่ตัวแบตเสื่อมมาเนี่ย มันเป็น46นะจริงมองไม่เห็นหรอกเพราะว่าแม่งแรงจัด แม่งแรงจัดเลย วิธีหาวิธีแฮ็กได้ละอ่ะ ก็45ดู what the fuck เดี๋ยวคลิปนี้กูจะรีวิวสั้นๆแล้วไหนแกะกล่องสั้นๆ เดี๋ยวดูอีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันลดไปเป็น44จำได้เปิดมา56ป่ะ กูไม่น่าลืมนะ44 What the fuck โอเคเดี๋ยวผมขอไปใส่ฟังสักเบิร์นหูฟังสักอีกสักนิดนึง แล้วกันใส่เบิร์น เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงแล้วหลังจากที่แบบว่าเสร็จ ฟังเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวมาให้คะแนนรีวิว โอเคครับก็ขอมาสู่การใช้งานเนาะก็ถือว่าใช้ดีในระดับหนึ่งไม่ได้แย่อะไร เบสถือว่าถ้าคนที่ชอบฟังเบสนี่ก็ถือว่า มันต่ำอะเบสมันต่ำมันต้องปรับประมาณ80 80 90อะ กำลังดีถ้าคนที่ชอบฟังเบสผมอะคนหนึ่งอะชอบฟังเสียงเบสอยู่ เคยจับตัวฟัง599ซึ่งตัวนั้นเป็นอาซากิ นั่นแหละก็ที่เคยรีวิวไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถือว่าตัวนั้นยังเบสดีกว่าตัวนี้แต่ตัวนี้ก็ถือว่าเอามาเป็น power bank อะนะ ไม่ได้ใช้อะไรแบบจริงจัง power bank แบบสำรองแบบ แล้วดูแบตตอนนี้ <laughs> เห็นเปล่าวะ ไม่น่าเห็นนะ เดี๋ยวเปิดให้แล้วกันง่ายๆก็ตอนนี้ก็กำลังชาร์จแบตอยู่นะแบตจริงมันยังไม่หมดหรอกแต่อยากชาร์จให้เต็มเฉยๆก็มีประมาณนี้แหละ ก็ตอนนี้เหลือ77จาก90กว่านะข้อเสียอย่างหนึ่งของเคสก็คือจาก90กว่าเหลือ77อย่างเร็ว ก็ประมาณนี้แหละ สีขาวถือว่าใช้ได้แต่อยากได้สีดำนะโอ้มี QC โอ้มีเครื่องหมายอ๋อเดี๋ยวค่อยลอกสติกเกอร์ออก ก็ของที่แถมมาให้ก็มีคู่มือตัวนี้ก็ขอทวนอีกรอบหนึ่งก็สายชาร์จตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ <laughs> ก็กล่องเอามาสภาพยับยับเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวมาสรุปกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันก็ตัวถือว่าตัวเบสถือว่าใช้ได้แต่ยังเบิร์นหูฟังแบบว่าไม่เสร็จนะเพราะว่าไม่รู้จะฟังอะไร <laughs> ยังเบิร์นหูฟังแบบว่าไม่ได้เต็มที่ ก็ฟัง EDM มันก็ถือว่าใช้ได้ตัวเบส นิดนึง คือไม่เคยจับตัวท็อปหรอกแต่ว่าอยากลองจับอยู่ <laughs> ถ้ามีโอกาส ส่วนมากหูฟังที่ไม่ค่อยมีเบสก็มันก็ฟังไม่ค่อยสนุก <laughs> ตอนที่ฟังมา แต่ว่าถือว่าใช้ได้อยู่นะตัวนี้ก็เบสยังพอมีเล็กๆน้อยๆกันน้ำอันนี้ยังไม่รู้ว่ากันได้จริงหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อความชัวร์เราจะยังไม่ยุ่งกับเรื่องนั้นแต่กันเหงื่อได้ อย่างหนึ่งเลยที่รู้มา โอเค กับการฟังก็ฟังได้ประมาณ5 ชั่วโมงใช่ไหม playtime ใช่ดูจากกล่องอยู่ <laughs> ตอนนี้คือจ้องกล่อง ก็5 ชั่วโมงอะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวลองใช้จริงๆอยู่ นี่จริงสีดำโคตรสวยแต่ช่างมาเถอะสีขาวก็สีขาววะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคก็สรุปก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเรื่องเบสก็ถือว่าใช้ได้เสียงถือว่าใช้ได้ เป็นไมค์ก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ทุกอย่างนั่นแหละ ถ้าเต็ม10ให้ 6.5 แล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ฟังแต่ว่าหนักจริงนะแต่การประพันธ์นี่ถือว่าปานกลางหนัก ตอนอาซากิแอร์โปรถ้าอันจริงสายมันขาดเฉยๆแหละแต่ถามว่าซ่อมได้ไหมก็ซ่อมได้ เดี๋ยวค่อยมาเทียบไออาซากิอันนึงอะ แต่ไม่มีที่บัตรกีช่วงนี้โอเคก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปอ๋อแล้วก็เรื่องลิงก์เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ข้างล่างแล้วกันเนาะ แต่ถ้าเป็น JBL ก็รอนานนิดนึงอะนะ กล่องมาก็กล่องบุบนิดนึง ไม่นี้นะเยอะเลยเนี่ยเป็นรอยเนี่ยบุบเลยเนี่ย เนี่ย ขายต่อนี่โดนด่ายับ <laughs> ดูดิ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ไป เดี๋ยวเจอกัน โอเค ถ้าคลิปนี้พูดวนไปวนมาก็ต้องขออภัยด้วยนะ คือท้ายคลิปมันเบลอๆนิดนึงก็เป็นประมาณนี้แหละ แต่คือที่ซื้อมาเพราะว่าอยากเอามาใช้ นั่นแหละ แต่ไฟล์เสียงข้างหลังไม่ใช้ละ คือเดี๋ยวเห็นแบบจอดำเดี๋ยวก็ มันคลิปแบบมันว่างเกิน โอเคเนาะ ก็ซื้อมาใช้เองเนาะ อยากเอามาทดลองเป็นไอ้จริงอะซื้อมาเพราะอยากลองกันน้ำเฉยๆ แต่คือทางร้านทางมาบอกว่า มันกันน้ำได้ประมาณ 5 นาที ซึ่ง IPX 7 มันเขาบอกว่ากันน้ำลึก 1 เมตร นาน 30 นาทีนะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า เพราะว่านั่นคือคนอื่นรีวิว แต่คือทางร้านก็บอก อันนี้คือรุ่นเดียวกันนะ TWS F9 อ่ะ เออ รุ่นเดียวกันเลย <laughs> ขนาดเวอร์ชันบลูทูธยังเป็น F9 เหมือนกันเป๊ะ แต่เล่นเกมถือว่าใช้ดีนะ ถือว่าเสียงมันไปตามเลย ปกติพวกหูฟังบลูทูธที่ผมใช้มันเสียงมันไม่ค่อยไปตามอะถ้าเล่นเกม แต่นี่ก็ถือว่าไม่มี delay นะ ไม่ค่อยมีก็ประมาณนี้แหละ ท้ายคลิปก็เนี่ยเป็นจอดำจริงอัดเสียงไปแล้วแล้วก็เป็นลงเป็นจอดำแบบเนี้ย <laughs> เลยต้องมาพูดใหม่ ถ้าท้ายคลิปพูดอะไรแต่ว่ามันวนไปวนมาก็ต้องขออภัยด้วยเนาะตรง ไอที่รีวิวอะเออนั่นแหละ มันเบอร์ <laughs> โอเค แล้วเจอกันครับผมสำหรับวิดีโอหน้าบ๊ายบาย